ตัวนี้นะผู้ชมครับ คุณยายตั้งเป้าว่าเท่าไหร่นะ
สี่หมื่นห้าสี่หมื่นห้าพัน
สี่หมื่น สี่หมื่นห้าพันบาทเนาะ
อ่ะ
แม่วัวกี่ปีแล้วครับคุณยาย
ตัวนี้เลี้ยงเจ้าของเอง
เป็นลูกในคอกเลย
ลูก เออลูกในคอกเลย มันลูกที่สามนี่ตัวนี้
ให้ลูกมาแล้วสามตัว ในท้องคือตัวที่
ที่สาม
ที่สามเนาะ ท้องกี่เดือนแล้วครับคุณยายตัวนี้
ตัวนี้ท้องได้ สามสี่เดือนละ
สามสี่เดือน ลูกมันก็ตัวเมียเหมือนกัน
ลูกมันตัวเมีย
กี่ปีแล้วครับคุณยายอ่ะโอเค คือคุณยายขายราคานี้เลยเนาะเท่าไหร่ครับคุณยายเอาราคาที่คนซื้อไปเลยนะ
เอาก็ซื้อไปเลยห้าหมื่น
อ่า ห้าหมื่น
อ่ะ
สามตัวเนาะ
สาม
สาม
ซื้อทับไปเจ้า
ทับไว้เรียบร้อยแล้ว แม่มันกี่ปีแล้วครับคุณยาย
แม่มัน ก็ซื้อมาแล้วเพราะว่าลูกมันโตสามมันนี่แหละ
อ๋อได้สามที่นี่เนาะครับผม ตัวเมียทั้งสามตัวไหม
ตัวเมียทั้งสามนี่
อ๋อตัวเมียสามตัว
อ่ะ
ห้าหมื่นถ้วน สวัสดีครับคุณยาย
จ้า
ที่นี่ที่ไหนครับ
บ้านยอ
บ้านอียอ
จ้า
ตำบล
ตำบลศรีสุข
อำเภอ
ตำบลท่า
จังหวัด
จังหวัดสุรินทร์
คุณยายชื่ออะไรครับ
นางจัน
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 โอ้ชื่อเหมือนเมียที่บ้านเลย <laughs> ชื่อจันโอเคครับเดี๋ยวเราไปไล่เรียงแนวคิดวิธีการ
นางจัน นางจัน
สวัสดีครับคุณยาย
อ่า
ทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
ปลูกผัก
ปลูกผัก
อ่า
โอ้คุณยายปลูกผักได้งามมากๆเลยนะ
ปลูกถั่วดิน
อันนี้เป็นผักอะไรครับคุณยาย
ถั่วดิน
ถั่วดิน
ค่ะ
ครับผมเห็นมีข้าวโพดด้วย
ข้าวโพด
แล้วก็มีผักสลัดด้วย ครับนี่คือข้าวโพดที่คุณยายปลูกปีนี้เลยเหรอครับ
นี่เพิ่งปลูก
ทำไมถึงได้มาปลูกข้าวโพดครับคุณยาย
อยากปลูกไว้นะ
อยากปลูก
อ่า
เคยปลูกมาก่อนไหมครับ
ไม่เคย
ไม่เคยแล้วทำไมปีนี้ถึงได้ปลูกครับคุณยาย
ว่าปลูก ได้กินก็เอาได้อะไรก็เอาไว้ให้งัวก็ได้นะ
อ๋อ ผมว่าเป้าหมายน่าจะเก็บไว้ให้งัวเลย
จ้ะ
<laughs> คนก็น่าจะได้กินแค่ฝักเนาะ ลำต้นก็ไว้ให้วัวเนาะ
อันนี้นี่นี่ของยายว่าจะขาย
อ๋อคุณยายอยากจะขายวัวด้วย
เออ
ตัวไหนครับคุณยาย
ถ้าใครเอาไปเลี้ยงนะ นี่นี่ก็นั่นนั่นลูกนี่
แม่ตัวนี้นะ
เออแม่ตัวนี้กับนั่นลูก
กับลูกที่หันหน้ามานุ่นใช่ไหม
นี่ ไอ้นี่หันหน้ามานี่
กี่ตัวครับคุณยาย
สามตัว
ตัวเล็กด้วยเหรอ
ตัวเล็กด้วย
หนึ่งสองสาม
เออนี่
อันนี้ท้องไหม
อันนี้ยังไม่ท้อง
ยังไม่ท้องเนาะ
แต่แม่ทับไว้แล้ว
แม่ทับไว้แล้วแม่นี่ผสมพันธุ์ยังไงตัวหรือหลอด
ผสมรอด
ผสมหลอดนะอ่ะโอเค คือคุณยายขายราคานี้เลยเนาะเท่าไหร่ครับคุณยายเอาราคาที่คนซื้อไปเลยนะ
เอาก็ซื้อไปเลยห้าหมื่น
อ่า ห้าหมื่น
อ่ะ
สามตัวเนาะ
สามซื้อทับไปเจ้า
สาม ทับไว้เรียบร้อยแล้ว แม่มันกี่ปีแล้วครับคุณยาย
แม่มัน ก็ซื้อมาแล้วเพราะว่าลูกมันโตสามมันนี่แหละ
อ๋อได้สามที่นี่เนาะครับผม ตัวเมียทั้งสามตัวไหม
ตัวเมียทั้งสามนี่
อ๋อตัวเมียสามตัว
อ่ะ
ห้าหมื่นถ้วน เนาะ
ไม่รูดเลย
ห้าหมื่นถ้วนนะ
อ่ะ
อ่าห้าหมื่นถ้วนนะผู้ชมครับคุณยายมีเบอร์โทรไหมครับ
เบอร์โทรอยู่ในตาหนูแหละ
อ๋ออยู่ในอาตาเหรอเดี๋ยวคุณยายคอยเอาให้ผมนะเดี๋ยวผมจะลงขายให้เดี๋ยวมีคนโทรมาแล้วคุณยายก็คุยราคากันเองนะ
อืม อ่า จ้ะ
อ่ะโอเคครับผู้ชมครับ คุณยายครับ คุณ
อันนี้ตัวนี้ก็จะขายเหมือนกันถ้าถ้าให้ถึงเลยค่ะ
ตัวไหนครับคุณยาย
นี่แม่ลูกนี่
แม่ลูกตัวนี้เหรอ
เออ
ตัวผู้หรือตัวเมีย
ตัวเมีย
เมียทั้งสองเลย
เมียสั่งสอง
คุณยาย ถูกราคาคุณยายนี่คือเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้
ครับผม
ตัวนี้จะเอาสี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้า
ค่ะ
แม่ท้องไหม
ทอง
ก็เป็นสามตัวดิถูกต้องไหม
จบแล้ว
อ๋อแม่ท้องเนาะ
อืม
สี่หมื่นห้า
เอออันนี้นะ
อ๋อผมเข้าไปข้างในได้ไหม
เอาเข้าไปได้สิครับ
มันไม่ตื่นนะ
ไม่ตื่นแล้ว
มันไม่ชนนะ
ไม่ชน
ไม่ชนเจ้าของ
ไม่ชนแต่ว่าคนอื่นเข้ามันจะรู้เลยยายจะรู้ยังไง
อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะผู้ชมครับเดี๋ยวจะเข้าไปถ่ายด้านในให้แล้วกันอ่ะ ตัวนี้นะผู้ชมครับคุณยายตั้งเป้าว่าเท่าไหร่นะ
สี่หมื่นห้าสี่หมื่นห้าพัน
สี่หมื่น สี่หมื่นห้าพันบาทเนาะ
อ่ะ
แม่วัวกี่ปีแล้วครับคุณยาย
ตัวนี้เลี้ยงตัวของเอง ลูก
เป็นลูกในคอกเลย
เออลูกในคอกเลยมันลูกที่สามนี่ตัวนี้
ให้ลูกมาแล้วสามตัว ในท้องคือตัวที่
ที่สาม
ที่สามเนาะ ท้องกี่เดือนแล้วครับคุณยายตัวนี้
ตัวนี้ท้องได้ สามสี่เดือนละ
สามสี่เดือน ลูกมันก็ตัวเมียเหมือนกัน
ลูกมันตัวเมีย
กี่ปีแล้วครับคุณยาย
เพิ่งได้ปีปียังไม่ถึงปีหรอกนี่ปีใหม่ปีใหม่นี่พอดี
ยังไม่ถึงปี อ๋อหนึ่งปีก็คือปีใหม่ปีนี้เนาะ
อ่ะเออปีใหม่
สองคู่นี้ก็คือสี่หมื่นห้า แล้วก็สามคู่นั้นก็คือ
เอาห้าหมื่น
ห้าหมื่นเนาะ
จ้ะ
ครับผม คุณยายเลี้ยงวัวสายพันธุ์อะไรบ้างครับนี่
ก็เลี้ยงสายพันธุ์นี่แหละ
สายพันธุ์พื้นบ้านเรา
แกบก็ได้อะไรก็ได้ทุกอย่าง
แกลบ
อ่ะ
แกลบยังไงครับคุณยาย
เอาก็ร่ำมันนั้นถ้าจะให้มันกินนะ
อ๋อ
มันกินได้ทุกทุกทุกอย่าง
กินได้ทุกอย่าง
จ้ะต้นกล้วยก็กินได้
ต้นกล้วยก็กินได้
กินได้ต้นข้าวโพดต้นอะไรนั่นที่ปลูกน้ำถั่วก็กินได้
แกลบ อ๋อกินได้หมดเลย
ถั่วดินเออปืออันนี้อันนี้
ครับผมอันนี้คือข้อดีของวัวสายพันธุ์นี้เนาะ
อัน ค่ะ
ครับผม อันนี้คือคอกวัวของคุณยายเลย ทำไมถึงได้ย้ายออกมาข้างนอกครับคุณยาย
อยากเอาไว้ไว้นะข้างนอก
เพราะว่า
ข้างในมันยาก ข้างในกับตรงนี้แบบแล้วเข้าไปก็มัน ลำบากนะ
ลำบากคนอื่นด้วยมีกลิ่นด้วยครับผม
ลำบากคนอื่นลำบากเจ้าของเองฮะมันไล่ไปยาก
อ๋อครับผมตอนนี้วัวราคาถูกมากเลยนะครับคุณยาย
นั่นแหละเรื่องว่ายายก็ ไม่ไม่ร้องเพลง
อ๋อ
ยายก็รู้เหมือนกันนะ
ครับผม
อืม
วัวถูกๆนี่มีผลกับคุณยายเยอะไหม
อืมอืมอืม ฮะ
วัวถูกๆมีผลกับคุณ
ไม่มีหรอก
ไม่มีผลเลยเหรอ ยายเลี้ยงวัวมีต้นทุนเยอะไหมครับ
ไม่มีหรอกยายปล่อยให้มันกินธรรมชาติ
ให้กินธรรมชาติ
จ้ะ
ทำไมถึงว่าอย่างนั้นครับ
ก็ยายไม่มีเงินซื้อ
แล้วเลี้ยงธรรมชาติอ่ะมันอ้วนไหมล่ะ
เอาก็นั่นก็ดูแค่นั้นล่ะ ก็ยายไม่มีให้กิน
แล้วคุณยายว่าอ้วนไหม
อ้วน
อ้วนนะ
ยาย
คุณยายให้กินยังไงบ้างครับนี่
ถ้ากินอย่างนั้นจะปล่อยไปก็ มันกินหากินหญ้าตามนั่น
อ๋อตอนเช้าปล่อยธรรมชาติ
มาตอนเย็นนี่ก็ให้กินแกบกินอะไรกิน
ให้กินแกลบ
ปลากินอย่างนั้นมันรำ
กินกินรำอ๋อ พอมาถึงปุ๊บให้กินอะไรบ้างครับคุณยาย
ไม่ได้กินอะไรหรอกกินหญ้าละถ้ามีหญ้าก็ให้มันกินหญ้าถ้าไม่มีก็ไม่ได้กิน
ถ้ามี อ๋อก็คือเรา
กินฟางกินตัวนั้นเอง
ครับผม สังเกตนะว่าเวลาวัวของคุณยายมาถึงปุ๊บนี่คุณยายจะให้กินฟางทำไมต้องให้กินฟางตอนเย็นครับคุณยาย
ให้กินมัน กินหญ้าไม่อิ่ม
อ
มันืเคยกินก็ต้องกิน
ม ครับผม เริ่มต้นนี่เลี้ยงวัวสายพันธุ์อะไรครับคุณยาย
พันธุ์อะไรยายก็ไม่รู้นี่สายพันธุ์นี่นี่ละยาย
วัวไทยบ้านเนาะ
เออ
เท่าที่เลี้ยงวัวไทยบ้านมานี่เจอข้อดีของมันมีข้อดีอะไรบ้างครับ
ไหนทุกอย่างละไม่ไม่เสีย
ง่ายเลย ดีมากๆเลย
ของยายไม่ถ้าแต่ยายเลี้ยงมาไม่ตายไม่อะไรนะพวกเขาเป็นโรคเป็นอะไรก็ยายไม่ไม่เป็น
อ๋อพันธุ์นี้ไม่เป็นอะไรเลยทนมากๆได้ฉีดยาฉีดอะไรไหมครับ
ไม่เคยฉีดหรอก
ไม่เคยฉีดอ๋อธรรมชาติจริงๆ
ยาย
แล้วมันก็แข็งแรงด้วย
แข็งแรง
ครับผม ผมสังเกตเห็นว่าคุณยายมัด วัวไว้ทุกตัวเลย
ใช่มันจะ
ทำไมต้องมัดครับคุณยาย
มันจะชนกันกลางคืน
อ๋อ
เดี๋ยวมันจะ พันกันเดี๋ยวก็ ตายอย่างนั้น
ครับผม นี่เป็นสาเหตุหนึ่งที่วัวของคุณยายไม่เคยตาย
จ้ะ
ตั้งแต่เลี้ยงมา
ตั้งแต่เลี้ยงมา
อ๋อมัดไว้อย่างนี้เหรอครับคุณยาย
มัดไว้อย่างนี้ตั้งแต่คอกนู่นออกมามัด
ครับผม ทำอย่างนี้มาตลอดเลย
จ้ะ
บางคนเขาไม่มัดนะ
เขาไม่มัดแล้วเขาปล่อยหมดเลย
อ่า
แต่ของคุณยายแบบว่ายายอยู่ใกล้ไม่ได้ออกมาดูกลางคืนนะ
ครับผม
ก็ยายกลัวมันจะพันจะอะไร
อืม
ยายมัดไว้
ครับผมมัดไว้ทุกตัวเลยเนาะ
จ้ะ
ครับผมแล้วเวลาวัวไม่สบายนี่คุณยายสังเกตอาการยังไงบ้างครับ
ไหนสังเกตยังไงก็มันไอมันอะไร
มีอย่างนั้นด้วยโอ้ <laughs> วัวไอคือถ้าวัวไอแสดงว่าไม่สบายเนาะ ครับ
แต่ของคุณยายไม่เคยฉีดยา
ไม่เคยฉีดยาเลย
จ้ะ
รักษาธรรมชาติ
ธรรมชาติ
ดูแลธรรมชาติ
สงสัยธรรมชาติ
โอ้ดีมากๆเลยนะผู้ชมครับอันนี้คือข้อดีของวัวพื้นบ้านเราเนาะ
จ้ะ
ครับผมแล้วก็ไม่ได้ซื้ออะไรให้กินด้วย
ไม่ได้ซื้อ
ธรรมชาติจริงๆ
ธรรมชาติยายไม่มีเงิน
อืม ไม่จำเป็นต้องไม่มีเงินนะคุณยาย
ใช่ก็มันไม่มีจริงๆอ่ะมันจะกินก็ไม่มี
ไม่ แค่ว่าเราเลี้ยงให้มันอ้วนโดยธรรมชาตินี้ก็พอแล้วเนาะ ครับผม
หาคนมาซื้อเด้อ
ครับผม อันนี้คือต้นกล้วยที่คุณยายสับให้วัว
งูสับให้งูสับสับเป็นชิ้นๆเล็กๆแล้วก็ผสมกัน
อ๋อซอยให้เป็น
ชิ้นเป็นเป็นเศษๆเหมือนกันนี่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 มีเล็กหรอกนี่แค่นั้นนี่
เศษๆเล็กๆใช่ไหม เนี่ยขนาดไหนครับคุณยายอ๋อประมาณนี้ พอได้ขนาดนี้เสร็จแล้วก็ใส่ครุ
อ่า
แล้วก็โรย
แล้วก็เอานี่
อะไรครับคุณยาย
รำรำว่านี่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 อ่าแล้วก็ผสม
อ๋อ
แล้วให้มันกิน
ครับผม
แค่นั้นแหละ
อันนี้คืออาหารเสริม
จ้ะหา
ทำไมถึงให้กินกล้วยครับคุณยาย
ให้กินมันไม่มีหญ้าให้มันกินให้มันอ้วน
อ๋อ ก็คืออันนี้คืออาหารเสริมที่คุณยายทำเองเนาะ
ทำเอง
ไม่ได้ลงทุนเนาะ
ไม่ได้ลงทุน
อันนี้คือข้าวโพด
ข้าวโพดก็ไม่สวยยายปลูกเองยายไม่ได้ใส่อะไรใส่อะไรหรอกใส่
อ๋อ ใส่ในขี้วัวของเรา
อืมใส่ขี้งัว
ครับผม ผมว่ามันเป็นดินที่เพิ่งปลูกปีแรกเนาะ มันยังไม่มีปุ๋ยนะคุณยายเนาะ ปุ๋ยยังไม่ซึมลง แต่เป้าหมายของคุณยายคือจะปลูกไว้ให้วัว
ใส่ให้งัวกินด้วยละ
ตัวเองก็ได้ฝักขาย
ปลูกข้าวโพดกินจ้ะ
ครับผม
กินต้นก็ให้งัว
ครับผม คุณยายคิดว่าคุ้มไหมปลูกข้าวโพด
ไม่คุ้มแล้ว
ไม่คุ้ม
ว่าไม่คุ้มสิก็ยายทำไปอย่างนั้นล่ะจะคุ้มคุ้มยังไงอยู่มันไม่ขึ้นแต่ว่าให้ได้งัวกินด้วยก็เอา
อืม ครับผม อย่างน้อยก็มีหญ้าให้วัวเนาะ
จ้ะ
ดีกว่าเรารดน้ำทิ้งเนาะ
จ้ะ
ตรงนั้นก็จะเป็นหญ้าเป็นอะไรก็พอให้ได้วัวเนาะ
ให้งัว
ครับผม มีเหนื่อยมีท้อบ้างไหมครับเลี้ยงวัวนี่
มันก็เหนื่อยแล้วบางบางวันเลยไม่ได้เลี้ยงเท่าไหร่หรอกงัวยาย
ส่วนมากปล่อย
มัดไว้ให้เก็บ
อ๋อมัดไว้
แล้วก็ให้น้ำ
ครับผม
ยายไม่ได้ไปเลี้ยงเหมือนเขานะ
อืม คุณยายมัดไว้แถวไหนครับ
แล้วก็นี่นี่
อ๋อ ใกล้ๆตรงนี้
ไม่ใช่
ไม่ได้ปล่อยให้ไป
ไม่ได้ไป
ตกไหนถึงไหน ทำไมถึงไม่ปล่อยครับคุณยาย
ไม่ไปที่ไม่มีคนอยู่บ้านยายคนเดียว
อืม ครับผม แสดงว่ามีความรับผิดชอบสูงนะ
จ้ะ
ที่มัดไว้นะ ส่วนมากเขาจะปล่อยอิสระเลยนะ
จ้ะไม่ได้ปล่อย
ฟรีสไตล์เลยเนาะ อันนี้คือข้าวโพดของคุณยายเนาะ
จ้ะ
พื้นที่ขนาดนี้เนี่ย ถ้าปลูกหญ้าให้วัวหรือทำนาเนี่ย อันไหนน่าจะดีกว่ากันครับ
ถ้าปลูกหญ้าหญ้าละดียาย
หญ้าดีกว่าเนาะ
ยายว่าจ้ะ
หญ้าดีกว่าทำนา
ทำนา
ดีกว่าปลูกข้าวโพดด้วยซ้ำไปอืม
ทำนา
แต่ว่าคุณยายก็ยัง
คุณยายก็ไม่มีนาเยอะ
ครับผมก็เลยต้องทำนาเพื่อเอาข้าวกิน
ทำนาจ้ะ
ครับผม แล้วถ้าเราปลูกข้าวโพดนี่เราต้องทำยังไงบ้างครับคุณยาย
ยายไม่ได้ทำอะไรปลูกข้าวโพดใส่ปุ๋ย
ใส่ปุ๋ย
แล้วก็โพรวนดินมันขึ้นก็
ทำไมต้องยกร่องนี้ครับคุณยาย
ให้น้ำมันอยู่
อ๋อ เรายกร่องเพื่อที่จะให้น้ำมันอยู่ในร่องนี้เนาะ อืม แสดงว่าข้าวโพดชอบน้ำ
ฮะข้าวโพดชอบน้ำเหรอชอบ
ชอบน้ำมากเลยใช่ไหม
ชอบน้ำน้ำเยอะข้าวโพด
ครับผม คิดว่าถ้าเกิดว่าปลูกข้าวโพดเสร็จแล้วจะทำนา
ทำนา
ทำนาต่อ หญ้าล่ะ จะหาที่ไหนให้วัวทีนี้
หญ้าหญ้ากระดูนน่ะวาดไว้นั่นน่ะก็มัด
อ๋อปลูกหญ้าไว้แล้วแต่ว่าพื้นที่ไม่ใหญ่เท่าไหร่
ยายมัด จ้ะ ไม่ใหญ่หรอก
อ๋อ ครับผม แสดงว่าวางแผนดีเหมือนกันเนาะ
แต่นี่ต้องนี่
ตรงไหนครับคุณยาย อ๋อ เขียวๆทางนู้นใช่ไหม
เป็นเด็กสระ
ครับผม
นั่นแหละ
แสดงว่าคุณยายใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเลยเนาะ
จ้ะ
อยู่ทุกที่เลย สุดท้ายนะครับ อยากให้คุณยายฝากข้อคิดดีๆ ถึงคนที่อยากจะเลี้ยงวัวต้องทำไงบ้างครับ
ทำยังไงยายก็ไม่รู้แล้วแต่เขาจะสมัครใจอยากเลี้ยงที่มันืยาย
อ ม ครับผม
จ้ะ
แต่ว่าของคุณยาย
แค่นั้นล่ะ
ของของคุณยายนี่ต้องขยันเนาะ
จ้ะ
ครับผม ก็ประมาณนี้เนาะ
จ้ะ
โอเคครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ผู้ชมมีความสุขกับการรับชม เจอกันคอกหน้าครับ สวัสดีครับ
จ้ะ